มนุษย์หิวก็ล้มวัวล้มควายเป็นธรรมดา ฉันเองก็เหมือนกัน นี่คือคำพูดจากสมิงเขาขวางนะครับ ที่จะมาในธี่หยดภาค 3 ตำนานสัตว์ร้ายที่คอยทำร้ายผู้คนจากป่าลึก ตำนานเสือสมิงนะครับ มันมีทั้งหมด 3 ชนิด ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เสือสมิงเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องธี่หยดนะครับ ภาค 2 นะครับ ใครที่ไปดูมาแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับ และจะมี spin-off นะครับ หรือว่าภาคแยกเรียกว่าสมิงเขาขวางนะครับ มาแน่ๆนะครับ เดี๋ยวรอพี่ผู้กำกับ confirm นิดนึง ไปรู้ข่าวมานะครับ มีพี่พรานคนนึงเนี่ยแกเข้าไปในป่าลึกนะครับ เข้าไปหาสัตว์หรือว่าไปหาของป่านะครับ แล้วพอตกกลางคืนนะครับ พี่พรานเนี่ยก็ต้องขึ้นไปนอนบนห้างเพื่อป้องกันสัตว์ป่าเข้ามาทำร้ายนะครับ ห้างก็จะอยู่สูงนะครับ อยู่บนต้นไม้นะ แล้วก็นอนอยู่นะครับ ดึกๆคืนนึง ในคืนนั้นนะครับ มันเงียบผิดปกตินะครับ ไม่มีลมพัดนะครับ สัตว์ป่าทุกอย่างนกกลางคืน ชะนงชะนีอะไรก็ไม่ออกมาร้องออกมาหากินนะครับ มันเงียบผิดปกตินะครับ ได้ยินเสียงชบชับชบชับมีคน